สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องครูหนานจ๊ะว๊ะครับ Back to School สำหรับวันนี้วันที่ สิบหก พฤษภานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้เป็นวันเปิดเทอมวันแรกของโรงเรียนเทศบาลสันป่ายางหน่อมนะครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศ วันแรกนะครับว่าจะมีความวุ่นวายขนาดไหนสำหรับ การเปิดเทอมวันแรกของโรงเรียนเทศบาลสันป่ายางหน่อมนะครับนี่ นะครับ ทุกคนก็เจียวจ้าวเฮฮานะครับได้ปะเจ้าหมูใหม่ โดยเฉพาะนักเรียนชั้นมหนึ่งชั้นปหนึ่งนะครับก็จะเป็นนักเรียนใหม่นะครับ
ชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ทั้งหมดเคารพธงชาติ ธงขึ้นตรง กล่าวพระสงฆ์ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ข้าพเจ้าขออภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน กราบ สวาคาโตภควตาธัมโม
ยืนตรงนี้ก่อนยืนตรงนี้
ตรัสไว้ดีแล้ว พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สร้างธรรมไม ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระสงฆ์ต่อพระสงฆ์ต่อพ่อแม่ต่อครูบาอาจารย์ ทั้งหมดซ้ายหันทำบูชาพระธาตุหริภุญชัยชีวนาเจติยัง หริภุญชยถัง วาลาโมลีทารัง ปุรพิเศษถัง สหอังคุลิหิง กัจจยะเนนาเนตะ ปัจจปุรัง เสนาไมหัง ปารามานิคาตุง อาหังวันทามิ สัพพทา ข้าพเจ้า ขอเอาเสียงเกล้า ของข้าพเจ้า พระถีเบื้องพระทรวง อันประเสริฐสุด กับทำพระถีพระองคุลี และพระธาตุย่อยเต็มบาทหนึ่ง อันพระกัจจยนะนำมา ข้าพเจ้าขอวันทา ในกาลทุกเมื่อแล ทั้งหมดมือขวาทับมือซ้ายก้มหน้าเล็กน้อยสัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
สาวบอกดิ
มหาวิทา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย พยาปัจจา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย สุขใจ รักษาตน ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด ทุกคนกล่าวคำปฏิญาณตนตามข้า ของโรงเรียน มีความซื่อสัตย์ ต่อตนเองและผู้อื่น เรานักเรียน จะต้องปฏิบัติตน ไม่ให้เป็นที่เดือดร้อน ต่อตนเองและผู้อื่น ต่อไปขอเชิญคุณครูโสภิตหลีกเลี่ยงขึ้นมาให้การอบรมค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันแรกของการเปิดเทอมภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ นักเรียนทุกคนเข้าสู่รั้วฟ้าขาวของเรานะคะ โรงเรียนเทศบาลสันปะยางหม่อม เช้านี้นะคะก็เป็นเช้าวันแรกของการเปิดเทอมเนาะ คุณครูก็อยากจะให้นักเรียนลองสำรวจนะคะ การแต่งกายของตัวเองเนาะว่าตอนนี้เราเปิดเทอมแล้วนะคะ การแต่งกายของเราเป็นยังไงบ้าง ถูกต้องตามระเบียบของ
สำหรับบรรยากาศการรับประทานอาหาร วันแรกครับนี่น้องๆปหนึ่งอร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ อร่อยไหมคะ อร่อย อร่อยกินเยอะๆนะคะ กินเยอะๆนะคะ กระดุมใครคะ น้องปหนึ่งอร่อยไหมคะ <laughs> ลำกว่าลูก อร่อยไหมคะ นี่นะครับ บรรยากาศ น้องๆก็จะกินประมาณนี้ค่ะ อร่อยไหมคะ ยังไม่ได้กินค่ะ นี่ เปิดเทอมวันแรกก็จะวุ่นวายหน่อยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวนะครับโรงอาหารก็ยังมีพัดลมอยู่ นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับ สำหรับบรรยากาศการรับประทานอาหารวันแรกของการเปิดเทอม ขวัญกินนักอ้วน นี่สินค้าขายดีครับนี่
อันไหนจ๊ะ สิบบาทครับ
นี่
ยี่สิบ
ซื้อไอติมหรือยังคะ <laughs> นี่นะครับบรรยากาศเปิดเทอมวันแรกนะครับ ครูหนานก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องครูหนานจ๊ะว๊ะนะครับวันนี้ก็เป็น คลิป วันเปิดเทอมวันแรก Back to School S P Y N เทศบาลสันป่ายางหน่อมนะคะ ฝากไว้แค่นี้นะคะบ๊ายบายก่อนค่ะ บ๊ายบาย